น้องปาวาน สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆนะครับโดยการแจก
ขนม
ขนมใช่ไหมครับหนึ่งน้องปาวานมอบ
ค่ะ
ของขวัญคือขนมนะครับให้น้องยาย่าซึ่ง ส่งท้ายปีจากน้องปาวานนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับบูบูบ๊ายบายหน่อย บูบูบ๊ายบายหน่อยครับ ทำท่าเต้นหน่อยครับ โอ้โหโห ขอบคุณครับขอบคุณครับน้องประวานบอกน้องประวานนะครับ โอเคครับมอบให้ มอบของขวัญให้พี่ประกาศนะครับจะมามอบของขวัญ
มอบของขวัญให้พี่ซันเดย์
สุดหล่อนะครับพี่ซันเดย์สุดหล่อนะครับ พี่ซันเดย์เคยเป็นอะไรมาก่อนนะครับเคยประกวดนางสาวไทยนางนพมาศมาใช่ไหมครับ ไม่ใช่เลยครับ เคยขึ้นเวทีระดับโรงเรียน ระดับประเทศมาแล้วขอบคุณสำหรับของขวัญ สำหรับน้องประวานมอบให้เป็นของขวัญปีใหม่ใช่ไหม หนึ่งกระสอบใหญ่ๆนะครับขนมนะ
ก็ขอขอบคุณน้องประวานนะครับที่ให้ ขนมเราทุกคนนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ
บูพูดไปเล่นอีกโดนแน่
อย่าลืมติดตาม
อย่าลืมติดตาม subscribe ไปนี้เลยนะ
ตะไคร้ไพลี
ไปลี
หรือตะไคร้พูดเลยใช่ไหมเนี่ย ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สำหรับของขวัญ ที่น้องประวาน
สำหรับของขวัญที่น้องประวานสุดหล่อ
สุดหล่อ ที่มอบให้พี่
เธอถ่ายมาที่ฉัน
เท่าไหร่ครับ
36.8 ค่ะ
น้องอาร์ตี้นะครับ36จุด น้องตะไคร้เท่าไหร่ครับ
น้องตะไคร้ก็ 36.5 น้องขจัง 36.7 เสียบิ๊กบอส 36.8 ก้มหน่อยคนสวยก้มหน่อย คนสวย 36.7 น้องประวาน 36.8 คนสวย 36.6
ยาย่านะ
น้องยาย่าค่ะ
น้องโบโบ
น้องโบโบ 36.9 อ่ะเด็กๆขามาล้างมือค่ะเร็วล้างมือค่ะ อันนี้คืออะไรคะ เจล คือแอลกอฮอล์ด้วยคะ อันนี้ฆ่าเชื้อโรคใช่ไหมอ่ะทุกคนล้างมือไป ไปค่ะ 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 ค่ะ โอเคค่ะ คุณบูบูคะขอเชิญนะคะขอเชิญ
คุณบูบูครับล้างมือก่อนครับ
ขอเชิญอ๋อคุณบูบู
อ๋อเขามี แอลกอฮอล์ส่วนตัวนะครับคุณบูบู
อ๋อเป็นส่วนตัวเนาะโอเคค่ะนี่เรา safe ตลอดนะคะเด็กๆบ้านครูดาว safe ตลอด
ไหน แอลกอฮอล์ส่วนตัวใช่ไหม